แบบ วัยรุ่นนะนะคอนเสิร์ตเด็กๆนะ อ่านละครใช่ไหมว่า และยิ่งเพลงคนไม่มีเสียงนี่คือแบบเพลงอะไรแก จริงๆนะเขาก็ ดีใจที่สวัสดีครับเพื่อน ดีใจครับที่ได้เจอกันครับมีความสุขมากๆแน่นอนวันนี้มีความสุขแน่นอน วันนี้นะครับผมมาในคอนเซปต์ของ Wednesday Song ผมมีคำถามให้กับทีมงานมากๆครับเพราะว่า ผมเห็นโปสเตอร์แล้วผมก็เอ๊ะ มันคืออะไรมันมีช่วงผมแล้วก็มีช่วง playlist แล้วผมก็แปลกใจว่ามีผมและมีแพทผมก็เข้าใจว่าเดี๋ยวจะได้ดูแพทด้วยปรากฏเอ้า แพทก็ไม่ได้ร้องแล้วผมถามแพทแพทก็เขาไม่ได้ร้องครับเขามาเป็น song list ผมก็เลยงงว่า เอ๊ะไม่รู้ว่าพี่เคยดูเปียโนไนที่แพทมาเปียโนไนไหมครับก็เลยคิดว่า ผมก็เลยบอกว่าพี่ครับ พี่ไม่คิดแบบเอาใจเผื่อศิลปินเลยนะครับเพราะว่า ผมก็อยากฟังแพทร้องผมก็อยากเล่นแล้วปรากฏ นะ แต่ช่วงนี้แพทก็ต้องรีบกลับบ้านไปเลี้ยงลูกหรือเปล่าครับแพทยังอยู่ไหมครับแพทยังอยู่ไหม อยู่ไหนครับ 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 เห็นไหมผมรู้ว่าแพท เราใจตรงกันใช่ไหมแพท สักหน่อยครับสักหน่อย สักหน่อยครับ ก่อนกลับบ้านไปเลี้ยงลูกก่อนบ้านเลี้ยงลูกขอเสียงกับแพทหน่อยได้ไหมครับ นะ ขอไมค์ตัวหนึ่งขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะโต
ผมมาเป็นแฟนเพลงของแพทแล้วก็ผมต้องขอบคุณแพทหลายอย่างเพราะว่าแพทเป็นแขกรับเชิญเปียโนไอตั้งแต่ EP แรกๆตั้งแต่ หลายๆคนยังไม่รู้เลยว่าเปียโนไอคืออะไรอะไรเงี้ยเลยแล้วผมเชิญแพทไปแพทมาตั้งแต่แรกๆเลยแล้วก็ มีความสุขมากและเทปนั้นก็เป็นเทปที่คนได้ดูเยอะมากและได้เจอแพทได้สัมผัสถึงเพลงที่แพทแต่งความหมายของแพท วันนี้ให้แพทเลือกอยากร้องเพลงอะไร ผมเชื่อว่าความหมายในวันนี้ของแพทมันก็จะต่างออกไปเพราะว่ายิ่งตอนนี้เรามีครอบครัวด้วย
ก่อนพูดถึงเพลงนะคะ ก็ขอพูดอีกทีกับเปียโนของโตแล้วกันว่าแบบเป็นคนที่ชอบเสียงเปียโนมากๆ อย่างเมื่อกี้ที่เล่าใน playlist อะค่ะ เพลงที่รักที่สุดในชีวิตคือ Angel เนาะซึ่งก็เป็นเพลงที่แบบเป็นเปียโนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็โตก็คือเสียงเปียโนของโตคือทุกครั้งที่ฟังเราจะ stun ทุกครั้งเราจะแบบมันถูกมนต์สะกดทุกครั้ง เมื่อกี้ก็เหมือนกันตอนซีนเปิด ก็ยัง stun เหมือนเดิม ก็ชื่นชมเช่นเดียวกันนะคะ พูดถ่วงเวลามันคิดเพลงอยู่
นี่โอ้สบายสบายเรามีคนช่วยร้องครับมีคนช่วยร้องแต่มันเป็นเพลงแพทเองแพทก็ไม่ควรร้องผิดหรอกเพราะว่ามันเป็นเพลงของเรา
ต้องเพลงเราแหละ
เราต้องมีคนช่วยไม่แต่มันคือการแจมกันสดๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีคนช่วยร้องเขาเข้าใจได้ใช่
แต่ว่ามีเพลงหนึ่งจริงๆที่ความหมายวันนี้มันเปลี่ยนไปโดยที่เรา ไม่คาดคิดเลยค่ะ แล้วก็ วันนั้นที่เขียนเพลงนี้ ย้อนกลับไป แพทว่าเกิน15น่าจะ15ปีแพทจำไม่ได้แต่ว่าเป็นช่วงรอยต่อระหว่างอัลบั้ม1กับอัลบั้ม2ค่ะซึ่งคนที่เป็นแรงไม่ใช่คนที่เป็นแรงผลักดันให้เขียนเพลงนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็นั่งอยู่ที่นี่วันนี้ด้วยคือพี่นิกจินนี่นะคะ เล่าให้ฟังว่าตอนอัลบั้มแรกเนี่ย เราทำเพลงแบบร็อกมากๆเลยร็อกหนักมากๆแล้วผลตอบรับมันก็ไม่ค่อยดีเท่าที่ควร เรียกว่าไม่ดีเถอะพี่นิกก็คือเจ๊งตอนนั้นเราทำพี่นิกเจ๊ง <laughs> เสร็จแล้วก็มีการนั่งพูดคุยกันในค่ายว่าถ้าจะไปต่อเนี่ยมันก็ต้องมีเพลงที่คนรู้จักเนาะถึงจะทำงานต่อได้ เขาให้โอกาสพวกเราหนึ่งเพลง แต่สิ่งที่พี่นิกทำให้พวกเราได้เปลี่ยนแปลงตัวเองในครั้งนั้นมันคือการเหมือนแบบ ทุบกะลาเด็กคนหนึ่งที่มีอีโก้จัดๆอะค่ะว่าแบบเราจะทำเพลงแบบนี้ใครจะฟังก็ฟังไม่ฟังก็ไม่ฟังอ๋อแล้วเขาก็ไม่ฟังจริงๆ <laughs> เสร็จแล้วพี่นิกเขาเลยบอกว่าถ้าเขียนเพลง แบบเดิมไม่ได้อะลองเขียนเพลงแบบใหม่ไหม เขาดูว่าในอัลบั้มแรกเราอะมีเพลงเพราะๆเยอะเลยลองเอาส่วนที่มันดีที่สุดของเราอะมาทำเพลงใหม่ๆไหม แล้วก็เขาอยากให้เขียนเพลงรักค่ะ ตอนนั้นคือแบบ aggressive จัดเขียนเพลงรักไม่ได้ค่ะพี่ มันไม่ร็อกเลยค่ะพี่ เสร็จแล้วพี่นิกก็เลยบอกว่างั้นลองเขียนเป็นเรื่องคนอื่นสิ เขียนเป็น narrator อะเป็นนักเล่าเรื่องอะไม่ต้องเขียนเรื่องตัวเองถ้าไม่อินเพราะฉะนั้นเพลงนี้ตอนที่เขียนมาตอนนั้นเราก็เลยไม่อินเลยจริงๆเพราะว่าเราเขียนจากเรื่องคนอื่น เพลงนี้คือเพลงที่ชื่อว่ารักไม่ต้องการเวลาค่ะทุกคน แล้วมันก็ทำให้วงเคลียร์มีชีวิตรอดมาเหมือนที่โตบอกว่ามีเพลงที่ทำให้เรารอดชีวิตมาใช่ไหมคะ แต่ว่าก็สารภาพตรงๆว่าไม่ได้อินตอนนั้นน่ะแต่เรารู้ว่าเราขอบคุณเพลงที่ มีพระคุณกับเรา จนมาเข้าใจ ว่าคนเราสามารถรักคนที่ ไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อนเลยอะ ได้จริงๆหรอ ซึ่ง moment นั้นคือ moment ที่แพทเห็นหน้าลูกอะค่ะ เราก็เพิ่งเข้าใจว่าเนื้อเพลงทั้งหมดที่เราเขียนน่ะ มันคือเขียนให้เขาอะ แบบ ไม่คิดไม่ฝันเมื่อเธอผ่านเข้ามา เหมือนว่าสายตาฉันมองไม่เห็นใครๆซึ่งมันคือ moment ที่หมอโยนเอเลี่ยนลงมาหน้าแบบปึ้ง <laughs> นั่นแหละค่ะก็แค่อยากจะบอกว่าบางทีเพลงบางเพลงเราเขียนไว้ในความรู้สึกหนึ่งเราไม่รู้หรอกว่า วันหนึ่งเราเดินทางเติบโตไป แล้วความหมายของเพลงมันจะเปลี่ยนไปจนมัน ลึกซึ้งและยิ่งใหญ่เต็มหัวใจเราขนาดนี้ได้ยังไงเลยค่ะ
เพลงนี้เป็นเวอร์ชัน งั้นต้องเปลี่ยน intro นะเพราะว่า วันนี้เป็นคุณแม่ร้องให้ต้องเป็นแบบ
แต่เผื่อด้วยขอ ก็ลากไปที่15 นาทีเองอันนี้เสร็จแล้วก็ออกได้
ฉันคิดว่ารักมันคือความผูกพัน คิดว่ารักแท้ต้องเดินผ่านวัน และเวลา ยิ่งนานนานนานไปเท่าไร ความรัก ยิ่งมีค่า ที่ฉันรู้ที่เคยฝัน รักที่ฉันเคยเข้าใจ ไม่คิดไม่ฝันเมื่อเธอผ่านเข้ามา เหมือนว่าสายตาฉันเองมองไม่เห็นใครใคร หยุดที่เธอแค่เพียงสบตา และวินาทีนั้น โลกทั้งโลกหยุดเคลื่อนไหว ท้องฟ้ากลับสดใส ลมหายใจ เหมือนหยุดไปในห้วงนาทีนี้ทั้งหัวใจ ลอยหลุดไปทันทีที่สบตาเธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเจอกับเธอ ฉันเพิ่งเข้าใจว่ารักเป็นอย่างนี้ ฉันเพิ่งเข้าใจเมื่อได้มาเจอด้วยตัวเอง เสี้ยวนาทีก็มีความหมายเปลี่ยนโลกได้ทั้งใบ ฉันเพิ่งรู้ในวันนี้ว่ารักไม่ต้องการเวลา ลมหายใจ เหมือนหยุดไปในห้วงนาทีนี้ทั้งหัวใจ ลอยหลุดไปทันทีที่สบตาเธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเจอกับเธอ ก็รักเธอ ฉันรักเธอ ลมหายใจ เหมือนหยุดไปในห้วงนาทีนี้จากหัวใจ ลอยลงไปทันทีที่สบตา เธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเจอกับเธอ หัวใจ ได้หยุดไปในห้วงเวลานี้เมื่อพบเธอ ความรักที่เคยเข้าใจก็เปลี่ยนไป ไม่ต้องใช้วันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเจอกับเธอ ก็รักเธอ ฉันรักเธอ ฉันรัก เธอ
ขอเสียงปรบมือกับแพทด้วยครับ กลับไปเลี้ยงลูกได้ครับ ขอบคุณครับ ขอเสียงปรบมือกับแพทด้วยครับ ขอบคุณครับ